สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ ติดไว้คลิปหนึ่งใช่ไหม เหลือคลิปสุดท้ายใช่ไหมมา อ่ะ คลิปสุดท้ายนะคะของในเดือนพฤษภาหนึ่งถึงสิบหก ราศีสุดท้ายจากราศีมีนนะคะ วันที่ สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนานะคะ อาจารย์ดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไปดูใต้คลิปนะคะ อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วนะจ๊ะ อาจารย์ไม่ได้มาบอกทุกคนนะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือณไพ่นี้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading จ้ะ ถ้ามีความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะเคสนี้เป็นเคสรักสามเศร้าแอบรักแอบชอบ เป็น third party ลักษณะแบบนั้นเราชอบเขาเขาไม่ชอบเราความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีปัญหาอะไรประมาณนั้นอะไรรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะจ๊ะหนูจ๋าอามีนจ๋าเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะอ่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนที่คุณรัก โดยเป็นบันเทิงโดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรดูมาดูก็ก็ดีก็ดีก็ดีนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะเออแชร์แชร์แชร์ให้อาจารย์เยอะๆหน่อยนะ อ่ะมา แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มแนวโน้มแนวโน้ม แนวโน้มค่ะความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ แนวโน้มแนวโน้ม อืม อ่ะโอเค เปิดไพ่ให้แล้วหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณละค่ะแล้วก็ให้ห้าใบในด้านความรู้สึกของคุณแล้วก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรก แปดถ้วย การเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแต่อยากไปไหมก็ไม่อยากไปนะเหมือนเป็นการโดนบังคับเป็นการเปลี่ยนแปลงอยากจะไม่อยากอยู่กับที่ละเป็นอะไรที่มันไม่อยากอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วมันไม่โอเคไม่มีความสุขไม่เลิกทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเลิกไม่ถามว่าตั้งใจที่จะเลิกไหมก็ไม่อะยังรักอยู่แต่เบื่อกับความรู้สึกเดิมๆเบื่อกับการกระทำเดิมๆเบื่อกับความเจ็บซ้ำๆเดิมๆการเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางการเดินทางอาจจะโยกย้ายที่อยู่ การทำงานอาจจะห่างไกลครอบครัวอันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้ารัก รักมีปัญหาก็ช่วงนี้ก็พยายามที่จะจะเดินออกไปก่อนเดินออกไปกับปัญจากปัญหาก่อนเดินไปสู่สิ่งใหม่ก่อนเดินไปเพื่อเงียบก่อนจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันจะได้ไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันประมาณนั้นการเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ถามว่าจบเลยไหมไม่อะมันยังไม่จบค่ะ มันยังไม่จบแค่รู้สึกแบบ รู้สึกพักรู้อยากพัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกจะไปแล้ว รู้สึกเหมือนยังอะไรอาวรณ์ก็ยังอยู่อะความรู้สึกอย่างนั้น ยังคงอยู่นะจ๊ะ โอเคไหมมีน ไพ่ห้าใบของคุณค่ะ อดีตที่ผ่านมา Judgment อยากหลุดพ้น อยากปลดปล่อยจากความรู้สึกเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจ แต่มันยังบางครั้งอ่ะ มันยังคงความระล้าระลังในความคิดของคุณ ไม่รู้ว่าการจากไปนี่จะดีไหมไปสู่สิ่งใหม่เนี่ยมันจะดีไหม การเลิกกับเขาไปเราจะอยู่ได้ไหม การไม่มีเขาเราจะมีความสุขไหม แต่คุณก็พยายามทำใจนะ พยายามปรับสมดุล พยายามทำใจ คุณอาจจะมีการเดินทางจริงนะ มีการเดินทาง การโยกย้าย ย้ายแผนก ย้ายงาน ย้ายการ ย้ายบ้านก็ได้ อ่า หรือบางคนต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ก็เป็นไปได้ หรือความรักนี้เนี่ย ถ้ามีแล้วมันไม่ดีก็ไม่มีดีกว่าป่ะ <laughs> เก้าถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย เก้าถ้วยมาบอกว่า ฉันก็อยู่ได้ป่ะ ไม่มีเธอเนี่ย ด้วยความรู้สึกว่าอีโก้มาเต็มแล้ว แบบว่าถึงฉันจะเสียใจ ถึงฉันจะรักแค่ไหน แต่อยู่แล้วมันไม่มีความสุข ก็ไม่อยู่ ไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้แล้ว เบื่อแล้ว ฉันก็อยู่ได้ รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายรักของเพศเดียวกันก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือรักทางไกลก็ได้ รักที่เป็นทางไกลนะจ๊ะ รักแท้แพ้ระยะทางหรือรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรประมาณนั้นแหละ เออ ใครมาขอโอกาสจากคุณคะ หรือคุณอยากไปขอโอกาสจากใคร ความรักที่เป็น third party เหรอจ๊ะ รักเพื่อนเก่า เอาเพื่อนมาเป็นแฟนเหรอ หรือเอาแฟนมาเป็นเพื่อน <laughs> กลับกลายกันบางคนเอาแฟนกลายเป็นอยู่แฟนดีๆอยู่มาขอเป็นเพื่อน เออ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เช่นเดียวกัน third party คนที่คุณรักหรือคุณชอบหรือตัวคุณเองก็ได้ค่ะ ไพ่เป็น vice versa ได้นะ อาจจะมีคนข้างกายอยู่แล้ว เป็นคนที่มีอิทธิพล พ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณ เพื่อนเขาอาจจะไม่ชอบคุณ รักคนเหล่านี้ ค่อนข้างมามีบทบาทและอิทธิพลกับจิตใจของคุณ หรือคนที่คุณรักก็เป็นไปได้จ้ะ โอเคไหมอ่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง สามไม้เท้า The Death The Tower นั่นไง บางคนกำลังจะพังลงมา ความรักของคุณและเขามันเปราะบางมากๆ แต่บางคนพังลงมาแล้ว ถล่มทลายลงมาแล้ว เกิดการพลัดพราก เจอการเลิกราหย่าร้าง อยู่ๆก็เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว และเราต้องทำใจเป็นอย่างมาก เขาน้อยใจ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับอะไร เขาอยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะ แต่การเริ่มต้นใหม่กับความชัดเจนเหรอ เขาอยากส่งข้อความหาคุณน่ะ เขาอยากกลับมาดีคุณ เขาอยากส่งข้อความหา หรือในบางคน พยายามปิดกั้นคุณแหละ ปิดกั้นอารมณ์ ปิดกั้นความรู้สึก บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกทุกอย่าง บล็อกใจตัวเอง คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ แม่ม่ายก็ได้ คนที่ชอบสั่งคนอื่น พูดจาไม่หวาน สั่ง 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 อยู่นั่นแหละประมาณนั้น ค่อนข้าง control อาจจะพูดจาให้เราดูเขา เขาเป็นคนที่ถูกเสมอในโลก คือในโลกนี้ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกค่ะ มีฉันถูกคนเดียวประมาณนั้น ไพ่เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะห้าไม้เท้าสองถ้วย มีความรู้สึกถึงความรักกันยังมีความใจใจทั้งคู่ยังคงถึงกันอยู่แต่ด้วยความขัดแย้งทางด้านความคิดอาจจะความคิดเขาคิดว่าเขาถูกคุณก็คิดว่าคุณถูกการที่ความคิดขัดแย้งกันคุณคิดอย่างเขาคิดอย่างหนึ่งมันทำให้เกิดปัญหามันทำให้ความรักครั้งนี้มันเกิดปัญหามีความรู้สึกไม่แน่นอนไม่น่าไว้ใจบางคนยุติความสัมพันธ์แล้วเบรกพักไว้ตรงนั้นนะคะอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงเขามีครอบครัวแล้วเหรอคะสิบถ้วยหรือว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในด้านของเงินทองทรัพย์สมบัติมีฐานะค่อนข้างดีแล้วเขาเงียบเฉยใส่คุณแต่ความรักของคุณระวังคุณจะไปเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆหรือเจอผู้ชายละลาละลาเขาอยากเปิดโอกาสคนคนนี้เป็นคนชอบควบคุมคนอื่นค่ะและเป็นคนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองถูกแล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดว่าคือแบบเหมือน ค่อนข้างจะค่อนข้างจะจิตใจโหดร้ายสักสักหน่อยเออใช้สมองมากกว่าใช้ใจแล้วในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเขาชอบความสัมพันธ์ที่ไม่จู้จี้ขี้บ่นไม่ผูกมัดเขาจู้จี้กับคนอื่นได้ค่ะแต่คุณไปจู้จี้กับเขาไม่ได้ค่ะเขาเป็นคนชอบควบคุมคนอื่นค่ะแต่คุณไปควบคุมเขาไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะโอเคไหมเมนอ่ะ อ่า คุณล่ะคิดยังไง คุณบอกว่าบางครั้งก็อยากกลับไปเขายังวนๆเวียนๆป้วนๆเป็นเปี้ยนอยู่ในชีวิตความรักที่อยู่ในเงามืดความรักลับๆมีบางสิ่งบางอย่างมันทำมันจะทำให้คนมันมีความลับบางอย่างค่ะมันมีความลับบางอย่างที่คุณอาจไปล่วงรู้และทำให้ความสัมพันธ์มันพังลงคุณอาจจะไปรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเขาอาจจะรู้ว่าคุณมีครอบครัวแล้วก็ได้ถ้าคนในกรณีที่แอบคบแอบคุยนะประมาณนั้นความลับนี้จะถูกเปิดเผยพอถูกเปิดเผยแล้วทุกอย่างมันก็จบแล้วมันก็เจ็บเจ็บสาหัสบางคนร้องไห้ทีเดียวเจ็บเจียนตายทีเดียวนอนร้องไห้กระซิกกระซิก คุณรู้สึกแบบว่าการกลับมารักตัวเองและคุณอยากจะไปอยู่กับครอบครัวคุณแล้วค่ะคุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าในบางคนมีครอบครัวแล้วไม่ลูกสองคนแต่ในบางคนมีพ่อแม่พี่น้องกลับไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องไปหลบเลียแผลใจแผลกายในความรู้สึกที่คุณทุกข์ทรมานแสนสาหัสทีเดียวตอนนี้มีคนเข้ามานะแต่คุณไม่ไม่แบบคุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกเสียใจอยู่ตรงไหนหัวใจก็ไม่เป็นสุขเลยจ้ะอีหนูจ้ามีนอ่ะไปต่อซิคนที่เบรกกันไปแล้วคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่พังถล่มทลายลงมาแล้วต้องเดินหันหลังจากกันนั้นหรือเขานิ่งเขาเฉยคุณนิ่งคุณเฉยคุณสองคนยังพอมีโอกาสยังมีหวังที่จะกลับมาคืนดีพูดคุยเจรจาเคลียร์ปัญหาคาใจนั้นได้ไหมคะยังมีโอกาสไหม อ่าเจ็ดดาบการทำอะไรลับหลังค่ะ มีคนที่ยังโกหกอยู่ยังไม่ซื่อยังพูดไม่จริงพูดปด แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่ มีโอกาสไหม โอกาสนั้นสงสัยจะยากค่อนข้างจะยากทีเดียวนะคะ ยังใครที่ยังคงเจ็บก็ยังต้องเจ็บต่อไป ใครที่ยังคงร้าวรานก็ยังต้องร้าวรานต่อไป มีโอกาสที่จะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันได้ แต่อีกคนหนึ่งต้องมีความไว้ใจในสถานการณ์นี้ก่อน เพราะเวลาตอนนี้พูดอะไรมาก็ไม่มีความไว้ใจค่ะ พูดอะไรมาก็ไม่เชื่อค่ะ พูดอะไรมาก็กลัวเขาโกหกค่ะ หรือเขาอาจจะโกหกคุณจริงๆก็ได้ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใดคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีธาตุดินกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาจะให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น คุณยอมรับได้ไหมในสิ่งที่เขาเป็น ถ้าบางคนเขาไม่เคยรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว ตอนนี้รู้แล้วก็เขาก็อยากให้ยอมรับในสิ่งที่เขามีครอบครัวแล้ว และคุณยืนอยู่ตรงจุดจุดนี้ได้ไหม ถ้ายืนได้ก็ไปต่อด้วยกันได้ แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็ convert ทางใครทางมัน โอเคไหมอ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมเมน คุณมีไหมเก้าถ้วย คุณบอกว่าถ้ามันเจ็บมากนัก และความรักที่ฉันต้องวิ่งตามแค่ฉันต้องเหนื่อยขนาดนั้น ความรักที่เท่าถ้าฉันทำใจได้ มีคนจะทักคุณมาไหมมีน มีคนจะทักมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวการพบการเจอการเจอ อาจจะมาหาก็ได้ หรือการได้รับข่าวสารใดๆ ไม่ว่าข่าวสารนั้นจะเป็นข่าวสารจากทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะจ๊ะ คุณอาจจะตอนนี้จริงๆอ่ะคุณก็มีทั้งคนใหม่คนเก่านั่นแหละ คุณมีช้อยอยู่นะเก้าถ้วยเป็นอะไรที่ฉันก็มีดี ฉันก็พอใจในสิ่งที่ฉันมี ถึงฉันจะไม่มีเท่าเธอ ถึงฉันจะไม่รวยเท่าเธอ ถึงฉันจะไม่สวยเท่าแฟนเธอ <laughs> แต่ฉันก็มีดี ฉันมั่นใจประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีธนูราศีเมษจ้ะ โอเค เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ ฝากบอกว่า The Tower ที่อดีตที่ผ่านมาบางคนจบไปแล้วจริงๆนะ แต่เขายังอยากกลับมาค่ะ เขายังต้องการกลับมาหรือจ๊ะ หรือว่าต้องการไปเนี่ย บางคนไปบวช ไปถือศีลไปกินเจ ปลีกวิเวก เขาเหนื่อยเนาะ เขาเหนื่อย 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 ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเหมือนไบโพล่าเลย ความรักในที่ลับๆ คนคนนี้มีความลับเยอะนะคะ เขาไม่บอกคุณตรงๆหรอก เขาพูดไม่หมดหรอก เขาพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อมากนัก ฟังหูไว้หู เชื่อด้วยสติ เขาพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อทั้งหมด เอาดึงความรักออกมาก่อนแล้วใช้เหตุผล เชื่ออย่าเชื่อด้วยใจ เชื่อด้วยสมองของคุณเอง ว่าสิ่งที่เขาทำกับการกระทำของเขากับสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาพูด มันใช่สิ่งเดียวกันไหมนะจ๊ะ เอ่อ เขาฝากบอกว่าเขาจะเงียบๆอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเหนื่อย เขาบอกว่าเขาเหนื่อย เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เขาเหนื่อยมากๆ ประมาณนั้น เขาก็เลยหงุดหงิด เขาก็เลยอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเขาอยากให้คุณเป็นอย่างโน้น เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้แล้วคุณไม่เป็น ประมาณนั้นค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกัน คุณล่ะฝากบอกได้จะฝากบอกอะไร คุณบอกเบื่อเบื่อมันเบื่อหน่ายรอบข้างมันดูหงุดหงิดมันดูไม่มีความสุขกับชีวิตทำไมหัวจิตหัวใจฉันต้องมาเจอความเจ็บช้ำความหงุดหงิดความระกำใจดูภายนอกคุณดูสดใสดูไม่สนไม่แคร์ไม่มายแต่ในใจจริงๆโคตรร้าวรานเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสบางคนนอนจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวร้องห่มร้องไห้จะตายอยู่ตรงนี้บางคนมันเจ็บจริงๆนะเจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไงมันเหมือนกับจะก้าวผ่านก็จะก้าวข้ามจุดจุดหนึ่งไปได้ยากมากลุกขึ้นมาค่ะอย่านอนอยู่อย่างนี้ชีวิตต้องก้าวต่อเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมานะจ๊ะมีนจ๋าคนเราทุกคนค่ะอะไรก็แล้วแต่มันมีทั้งความเจ็บคนเราไม่มีความสุขตลอดไปหรอกมันมีสุขบ้างทุกข์บ้างเพราะฉะนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาแล้วเดินก้าวข้ามมันไปให้ได้เส้นบางๆระหว่างความสุขกับความทุกข์นะจ๊ะขอไพ่แนะนำหนึ่งห้าใบค่ะไพ่แนะนำบอกคุณน้อยใจคุณเสียใจ คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คุณก็อยากได้รับโอกาสหรืออยากหยิบยื่นโอกาสคุณเครียดจิตตกนอนไม่หลับกังวลกระวายคุณบอกว่าเป็นผู้ให้ให้เขาให้ใจให้การดูแลให้ความบริสุทธิ์ใจแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเพราะฉะนั้นการที่ฉันไม่ได้อะไรนั้นฉันเดินไปข้างหน้าดีกว่าฉันก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเพราะความชัดเจนก็ไม่มีอะไรที่คุณจะได้รับมันไม่ได้รับเลยคุณเหนื่อยคุณเหนื่อยมากกับสิ่งสิ่งนี้เพราะฉะนั้นการเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่ามัวแต่น้อยใจอย่ามัวแต่เสียใจอย่ามัวหาคำตอบอยู่ค่ะบางคนมาหาคำตอบว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างงู้นไม่ต้องหาคำตอบว่าทำไม คำตอบเดียวเลยว่าคนเห็นแก่ตัวค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าทำไมทำไมทำไม ไม่มีเหตุผลที่คุณต้องการฟังคำตอบนั้นหรอกถ้าเขามีเหตุผลคือเป็นเหตุผลของคนเห็นแก่ตัวเข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องถามว่าทำไม เดินไปข้างหน้าสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ